อ่า อันนี้นะครับเป็นเดี่ยวทางฆ้องกล่อมนารีเอาไว้สอนเด็กอ่ามือก็อาจจะอาอาจจะไม่ตรงในในคลิปที่เรียกว่าในคลิปที่ขอมาผมก็จะอ่าเรียกว่าจะปรับให้มันฟังง่ายๆตามที่ผมแกะนะครับลองดูแบบช้าๆอ่าสามสี่อ่าแรกไปนี้นะครับ วรรคแรก อ่าวรรคต่อไป เลซอนลาทีลาทีโดเล อ่า แล้วก็วรรคต่อไป มีโดเลมีลาทีโดเลซอนลาทีโดทีซอนลาทีแล้วก็ต่อไป มีเลมีทีเลลาเลซอนลาซอนลามีซอนเลมีที ต่อไป ลาซอนมีเลซอนมีเลทีมีเลทีลาโดทีลาซอน เอาวรรคต่อไปนะครับก็จะเป็นมือขวาก่อน เลมีฟาซอนแล้วก็นี่เป็นโดทีลาซอนต่อไปก็ ลาทีโดเลต่อไปก็ลาทีโดเลแล้วก็วรรคต่อไป ซอนมีลาซอนลาเลซอนมีซอนโดมีเลมีลาเลทีอ่านี่ก็จะยากต่อไปนะครับวรรคต่อไปซอนลาซอนมีเลมีซอนเลมีซอนมีเลทีเลมีทีอ่าเอาช้าๆนะซอนลาซอนมี อ่าซอนลาซอนมีเลมีซอนเลมีซอนมีเลทีเลมีทีแล้วก็ มีเลที ลา ซอน อ่าเอามาเริ่มอีกรอบนะครับ แบบไวๆนิดๆ เลซอนลาทีลาทีโดเลมีโดเลมีลาทีโดเลซอนลาทีโดฟาซอนลาทีมีเลมีทีเลลาทีซอน อ่าแล้วก็ ลาซอน อ่าลาซอนมีเลซอนมีเลทีมีเลทีลาโดทีลาซอนแล้วก็ แล้วก็ท่อนอะไร อ่าเลมีฟาซอนก็เป็นโดทีลาซอนลาทีโดเลลาทีโดเล ซอนมีลาซอนลาเลซอนมีซอนมีลาลาเลลาเลแล้วก็ อ่าจบแล้วนะครับโอเคครับ